อานิสงส์ของกายคตาสติ กายคตาสติก็คือสติปัฏฐานสี่นั่นเอง ระลึกได้ถึงฐานที่ตั้งทั้งสี่ ก็คือกาย เวทนา จิต ธรรม สี่อย่าง คือกายคตาสติ เมื่อภิกขุนั้นเป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปแล้วในธรรมนั้นอยู่อย่างนี้ ย่อมละความระลึกและความดำริอันอาศัยเรือนเสียได้ ตรงนี้หมายถึงว่าถ้าเรามีการเจริญกายคตาสติ หรือว่าสติปัฏฐานสี่เนี่ย เราจะละความระลึกและความดำริอันอาศัยเรือนได้ ก็คือจะไปโยงกับอิทัปปัจจยตานั่นเอง เมื่อไม่ระลึกถึงสิ่งนี้ สิ่งนี้ย่อมไม่มี คือถ้าเราเอาจิตมาอยู่กับกายถูกไหม ความที่เราจะคิดถึงบ้านถึงญาติถึงเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องทรัพย์สินต่างๆมันจะเกิดขึ้นได้ไหม เป็นไปไม่ได้เพราะว่าจิตมันอยู่ตรงนี้ถูกไหม นี่แหละพวกหนูบอกว่าอานิสงส์ในการเจริญกายคตาสติ มันจะละความคิดถึงบ้านอะ ถ้าเราเอาจิตมาอยู่กับกายมากๆพอไม่ระลึกถึงบ้านมันก็อยู่ตรงนี้ไงอยู่กับปัจจุบันอยู่กับกายเนี่ย เมื่อไม่ระลึกถึงสิ่งนี้สิ่งนี้ย่อมไม่มี ก็คือความคิดถึงบ้านอะ เมื่อไม่ระลึกถึงบ้านบ้านมันก็ไม่มีถูกไหม เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ความอาลัยความเศร้าโศกอะไรต่างๆมันก็จะดับตามไป เพราะละความระลึกและความดำรินั้นได้ จิตของเธอก็ตั้งอยู่ด้วยดี สงบรำงับอยู่ด้วยดี เป็นธรรมเอกผุดมีขึ้น เป็นสมาธิอยู่ภายในนั่นเทียว เห็นไหมสมาธิเกิดเลย ขั้นแรกเนี่ยสติก่อนนะ พอเรามีสติอยู่กับกายใช่ไหมได้นานๆสมาธิจะตามมา ภิกขุทั้งหลายแม้อย่างนี้ภิกขุนั้นก็ชื่อว่าเจริญกายคตาสติ เพียงแค่เราละนันทิ ละความเพลินที่เราจะไปคิดถึงบ้านน่ะ ก็กลับมาอยู่ที่กายคตาสตินี้ ที่ลมหายใจเข้าลมหายใจออก หรือว่าการเดินยืนนั่งนอน หรือว่ากิจการงานที่เราทำอยู่ บุคคลนั้นก็จะละความระลึกและความดำริอันอาศัยเรือนได้ อีกพระสูตรหนึ่งที่พระองค์เปรียบเหมือนนายพรานช้างป่า เข้าไปเอาช้างป่ามาใช่ไหม แล้วก็เอามามัดติดเสาตะลุงไว้ ความคิดถึงที่เก่าอ่ะถิ่นเก่ามันมีอยู่ ถิ่นเก่าของคฤหัสถ์ก็คือกามคุณห้าพระองค์บอก จิตมันจะน้อมไปหากามคุณห้าไง ฉะนั้นจับมันมามัดที่เสาเขื่อนเสาหลักนี้ คือกายคตาสติ แล้วเราก็จะละความระลึกและความดำริอันอาศัยเรือนเสียได้ ภิกขุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นส่วนวิชา ย่อมหยั่งลงในภายในของภิกขุนั้น ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันผู้ใดผู้หนึ่ง ถูกต้องด้วยใจแล้ว แม่น้ำน้อยสายใดสายหนึ่งซึ่งไหลไปสู่สมุทร ย่อมหยั่งลงในภายในของผู้นั้นฉันใด ภิกขุทั้งหลายข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน กายคตาสติอันภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว กุศลธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งอันเป็นส่วนแห่งวิชา ย่อมหยั่งลงในภายในของภิกขุนั้น ถ้าเรามีการเจริญกายคตาสติมากๆเนี่ย กุศลธรรมที่เป็นส่วนของวิชาเนี่ยก็จะหยั่งลงในภายในของผู้นั้นด้วย ภิกขุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกขุรูปใดรูปหนึ่ง ไม่เจริญ ไม่กระทำให้มากแล้ว มารย่อมได้ช่องย่อมได้โอกาส ถ้าไม่ทำปุ๊บมารเข้ามาทันที ภิกขุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้ว มารย่อมไม่ได้ช่องย่อมไม่ได้โอกาส ภิกขุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกขุรูปใดรูปหนึ่งเจริญแล้วกระทำให้มากแล้วเธอย่อมบรรลุถึงความเป็นผู้สามารถ ในธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง ซึ่งเธอน้อมจิตไปเพื่อทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งนั้นได้ ในเมื่อมีสติเป็นเหตุ ธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่งคืออะไร
ขอโอกาสค่ะภันเต นิโรธค่ะ
ถูกต้องการดับนี่แหละ
ความดับ
คือธรรมที่ควรทำให้แจ้งด้วยปัญญาอันยิ่ง คือการดับทุกข์ มันดับทุกข์ได้ยังไง ถ้าเราหลุดไปคิดใช่ไหม ปรุงแต่งไหม เป็นทุกข์ไหม แต่พอเราละตรงนั้น แล้วกลับมาอยู่ที่กายเนี่ย ทุกข์ดับไหม นี่แหละ เห็นไหม ก็คือแค่กลับมาอยู่ที่กายเนี่ย การปรุงแต่งดับไปแล้วนะ มีสติละ พระองค์ถึงบอกไงว่าในเมื่อมีสติเป็นเหตุเห็นไหม ภิกขุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกขุเสพแล้ว ทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้วเนี่ยคือเหมือนว่าอาศัยกายคตาสติเนี่ยเป็นเครื่องที่จะนำพาเราไปสู่มรรคผลนิพพานนั่นเอง เหมือนเราจะเดินทางไปที่ไหนสักแห่งเนี่ยเราก็อาศัยรถนี่แหละคือยานนี่แหละ เพื่อที่จะไปถึงที่หมายของเรา ฉะนั้นกายคตาสติก็เปรียบเหมือนรถนั่นแหละ ที่จะพาเราไปถึงที่หมาย ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆปารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์สิบประการนี้คือ หนึ่ง เป็นผู้อดกลั้นต่อความไม่ยินดีและความยินดีได้ อดกลั้นต่อความไม่ยินดีและความยินดีหมายถึงว่า ถึงแม้ผัสสะต่างๆจะมากระทบเรา จะเกิดความพอใจหรือไม่พอใจ ก็จะไปสอดรับกับอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศ บุคคลนั้นย่อมอยู่อุเบกขาได้ คือการวางเฉย ก็คืออดกลั้นต่อผัสสะที่มากระทบนั่นเอง ไม่ถูกความไม่ยินดีครอบงำ ย่อมครอบงำความไม่ยินดีที่เกิดขึ้นแล้ว สอง เป็นผู้อดกลั้น ต่อภัยและความหวาดกลัวได้ ไม่ถูกภัยและความหวาดกลัวครอบงำย่อมครอบงำภัยและความหวาดกลัว ที่เกิดขึ้นแล้วได้ สมมติว่าถ้าเรากลัวสิ่งใดสิ่งหนึ่ง กลัวความมืด กลัวป่า ถ้าเราเอาจิตมาอยู่ที่กายแล้วเนี่ย ความกลัวมันก็จะดับไปถูกไหม บางทีการคิดปรุงแต่งของเราเนี่ยมันทำให้เกิดความกลัวขึ้นมา อันนี้ก็ช่วยได้ก็คือกายคตาสติ ข้อสาม เป็นผู้มีปกติ อดทนต่อความหนาว ความร้อนความหิวความระหาย ต่อสัมผัสแห่งเหลือบยุงลมแดด และสัตว์เสือกคลาน ต่อทำนองแห่งคำพูดที่กล่าวร้ายใส่ร้าย เป็นผู้อดทนต่อเวทนาประจำสรีระที่เกิดขึ้นแล้ว อันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบ ไม่ใช่ความสำราญไม่เป็นที่ชอบใจ พอจะสังหารชีวิตได้ อันนี้ก็ช่วยได้นะอันนี้คือผัสสะที่เกิดทางกาย ทุกขเวทนาที่เกิดทางกายแล้วก็ ผัสสะที่เกิดทางหู เสียงที่ไม่น่าพอใจมากระทบหูก็อดทนได้ ถ้าเราเจริญกายคตาสติ อย่างสมมติว่ามีคนมาด่าเรา อันนี้คือคำไม่พอใจแล้วถูกไหม เราก็วางละตรงนั้นไปแล้วกลับมาอยู่ที่กายหรือที่ลม อารมณ์ตรงนั้นดับไปไหม ดับไปละถ้าเราไม่ปรุงต่อนะ ถ้าเขาด่าเราปุ๊บเราปรุงต่อเธอด่าฉัน ความโกรธความพยาบาทความอาฆาตเกิดขึ้นละ เพราะเราไม่มีการเจริญกายคตาสติไง ข้อสี่เป็นผู้ได้ตามต้องการได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบากซึ่งฌานทั้งสี่ อันเป็นไปในจิตอันยิ่ง เป็นทิฏฐธรรมสุขวิหาร ก็คือทำเครื่องอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน ข้อห้าย่อมแสดงฤทธิ์ได้หลายประการคือ คนเดียวเป็นหลายคนก็ได้ ใช้อำนาจทางกายไปจนถึงพรหมโลกก็ได้ อันนี้ไม่ใช่ว่าอ่านปุ๊บ มันจะได้ง่ายๆนะ ต้องอาศัยการภาวนาอย่างมาก แล้วก็ต้องสร้างเหตุมาด้วย ข้อหกเนี่ยย่อมฟังเสียงทั้งสองคือเสียงทิพย์ และเสียงมนุษย์ ทั้งที่ไกลและที่ใกล้ได้ด้วยทิพยโสตธาตุอันบริสุทธิ์ ล่วงโสตะของมนุษย์ ก็คือได้ยินเสียงทิพย์คือได้ยินเสียงเทวดาด้วย แล้วก็ได้ยินเสียงมนุษย์เนี่ยในที่ไกลๆด้วย ข้อเจ็ดย่อมกำหนดรู้ใจของสัตว์อื่น ของบุคคลอื่นได้ด้วยใจ หรือจิตยังไม่หลุดพ้นก็รู้ว่าจิตยังไม่หลุดพ้น อันนี้ก็คือเจโตปริยญาณ ก็คือสามารถรู้จิตของคนอื่นได้ ข้อแปดย่อมระลึกถึงขันธ์ ที่เคยอยู่อาศัยในชาติก่อนได้เป็นอันมาก พร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศ ด้วยอาการอย่างนี้ อันนี้คือย้อนไปดูอดีตได้ ส่วนข้อที่เก้าเนี่ยดูอนาคตได้ ก็คือย่อมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติ คือตาย กำลังอุบัติคือเกิด ด้วยทิพยจักขุคือตาทิพย์ อันบริสุทธิ์ล่วงจักขุของมนุษย์ ย่อมทราบชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรม ด้วยอาการอย่างนี้ ส่วนข้อสุดท้ายข้อสิบเนี่ยคือเป็นอรหันต์เลย ถ้ามีการเจริญกายคตาสติมากๆย่อมเข้าถึงเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะอาสวะทั้งหลายสิ้นไป ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ภิกขุทั้งหลายกายคตาสติอันภิกขุเสพแล้วทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้วทำให้เป็นดุจยานที่เทียมดีแล้ว ทำให้เป็นที่ตั้ง ประพฤติสั่งสมเนืองๆปารภสม่ำเสมอดีแล้ว พึงหวังอานิสงส์สิบประการได้ดังนี้ ถ้าเราจะศึกษาเรื่องกายคตาสติเราก็กลับไปดูหมวดของสัมมาสติสติปัฏฐานสี่ นั่นแหละคือกายคตาสติ กายะแปลว่าร่างกายก็ได้ แปลว่ากองก็ได้ ฝูงหมู่ ประชุม หมวดแห่งเจตสิกธรรมคือเวทนา สัญญาและสังขาร นี่คือความหมายคำว่ากายะ เราอาจจะเข้าใจว่ามันคือร่างกายอย่างเดียว แปลว่ากองก็ได้อันนี้พันเตแปลให้ใหม่คือ การเข้าถึงกองแห่งการระลึก คตาคตะแปลว่าการเข้าถึง สติ คือการระลึกได้การเข้าถึงกองแห่งการระลึก กองแห่งการระลึกก็จะมีอยู่สี่ตัว ก็คือกายานุปัสสนา การตามเห็นกาย เวทนานุปัสสนา การตามเห็นเวทนา ตัวที่สามจิตตานุปัสสนาการตามเห็นจิต ตัวที่สี่ธรรมานุปัสสนาการตามเห็นธรรม ทั้งหมดนี้คือกายคตาสติ คือการเข้าถึงกองแห่งการระลึก